สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik กับพามาเก็บสมุนไพรครับ อ้อยสามสวนครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรที่มีรสหวานชุ่มคอครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันเลยครับ เป็นสมุนไพรแก้ไอทำให้ชุ่มคอครับพี่น้องครับ รักษาวัณโรคพร้อมเด้อครับเด้อ อ้อยสามสวนครับ สมุนไพรรสหวานครับ เหมาะสำหรับต้มน้ำดื่มครับพี่น้องครับ รสหวานครับพี่น้องครับ อ้อยสามสวนหรือว่าชเอมไทยครับ เป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายนะครับเด้อ มาทำยาครับ เขาเป็นไม้เถาเครือครับ อ้อยสามสวน เขามีใบคล้ายๆของเขาคล้ายๆใบกระถินครับ และก็คล้ายๆต้นส้มป่อยพร้อมครับ แต่เขาอยากรู้ เขาต้องซิมเบิ่งเนื้อของเขาครับ เนื้อไม้ของเขาสิหวานครับ ติดลิ้นแล้วจะหวานครับ หวานติดปากครับ อ้อยสามสวนครับ ครับ มื้อนี้ก็พามาเก็บ สมุนไพรอ้อยสามสวนครับ เป็นสมุนไพรที่มีรสหวาน เหมาะสำหรับต้มน้ำดื่มครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรแก้ไอทำให้ชุ่มคอครับ รักษาวัณโรคพร้อมนะครับพี่น้องครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ